โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกับชื่อเปรมนะผมวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม ไปตัวกันนะครับ โอเค อาจจะได้ยินเสียงรบกวนและขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคผมวันนี้นะผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะผม EP 1นะครับผม โอเค เอาเรียกว่าไหนละ setting ก่อน นะ ลดเสียงก่อน โอเค เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะผม อันนี้ EP เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะ EP 1นะ โอเค เริ่มกันเลยนะผม เข้ามาแรกนะเราจะเกิดอยู่ตรงนั้นนะผมแต่ผมมาตรงนี้ นะครับผมตรงนี้ก็เป็นการกระโดดนะผม ผมก็กระโดดไม่ค่อยเก่งนะ โอเค เราจะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะผมนี่ แล้วก็ให้คุณจะค้างใช่ไหมขยับไปไหนไม่ได้นะแล้วคุณต้องทับครับผม R E G I S T E R แล้วก็ใส่รหัสอะไรก็ได้นะเอาเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ก็ว่าไปนะแต่ผมสมัครแล้วนะครับผม ขึ้นมามันก็จะประมาณนี้นะผม ขึ้นมานะผมให้คุณมาอ่านตรงนี้ก่อนเลยนะผมมินิเกม Skywar PVP เซิร์ฟเวอร์เกมยังไม่เปิดนะครับผม เปิดแต่ Skywar กับ PVP นะครับผมแล้วก็ให้คุณมาตรงนี้ครับผมเมื่อคุณหิวให้คุณกดที่ตรงนี้เลยครับผม free food นะครับผมแล้วก็กดเลย นี่จะได้หันมากด2ครั้งก็ได้64อันนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เรามาตรงนี้ก็จะเป็น Skywar มินิเกมกับ PVP มินิเกมนะครับผม ก็กดเข้าไปที่ Skywar มินิเกมเลย เราจะมารีวิวนะครับผม เข้ามาก็จะประมาณนี้นะผมให้คุณเดินหน้ามาเลยแล้วก็อันนี้ว่าอะไรเนี่ย ก็ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ อ๋อกดเข้าไปมันก็ อ๋อกดตรงนี้มันก็จะมาโผล่ที่ล็อบบี้เหมือนเดิมนะ หรือว่าพิมพ์ HUB นะพิมพ์ hub นะผมจะกลับมานะครับผมเข้ามา โอเค อันนี้ก็ ทับคิวทับเดทอะไรไม่รู้นะครับผมก็มาอ่านกันดู Skywar ก็ยัง มันเริ่มไปแล้วครับ มันเริ่มไปแล้ว Skywar นะผมก็ กดออกนี่ เราจะมารีวิว PVP แล้วกันนะครับผม มาเลย ส่วนนี้ก็ดีพอสมควรนะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม เข้าไปใน PVP ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะผม อันนี้ ไป spawn อันนี้ PVP กดเข้าไปนี้นะครับผม มันบอกว่าอะไรนะ ต่อ PVP ทำไมเป็นอย่างนี้วะอ่านก่อน ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ PVP เขากำลังอัปเดตอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขากำลังอัปเดตอยู่นะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นได้ไหมอันนี้ก็กลับสปาว โอเค ก็ประมาณนี้นะ Skywar เล่นได้นะครับผม สำหรับเซิร์ฟนี้ก็จะทิ้ง IP ไว้ใต้ล่างคลิปกับพอร์ตนะครับผม ลองเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วกัน ก็ คนเล่นนี้ก็ต้องรอกันเยอะๆเลยนะ มาออกกันอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะสำหรับ Skywars เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้มีคนจอยอยู่กี่คนวะ เยอะมากอะเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ใน ของผมโอเค นี่ไง นี่ครับผมคลิปนี่ก็เรานี่ PVP มาเริ่มแล้วครับผม PVP เริ่มแล้วผมก็ PVP ไม่ค่อยเก่งนะผม โอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ แดกก่อนกินก่อนครับผม กินก่อนเพิ่มพลังหน่อยเพิ่มพลังแล้วมึงจะกินหาพี่อะไรกินหาพี่อะไรครับผม นี่ครับผม PVP กดเอา หายไปไหนล่ะ ชนะแล้วเหรอ ชนะง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอครับ ก็ผมก็ PVP ไม่ค่อยเก่งนะผม ก็ PVP นะผมมันเล่นได้อยู่นะ ผมก็ไม่รู้กันลองกดเข้าไปครับผมต้องมีคนมาคือมันเป็น1 vs 1หรือเปล่าวะ PVP นะครับผม PVP อาจจะเป็น1 vs 1ก็ได้นะ กดเข้าไปปุ๊บก็ต้องรอเพื่อนอีกคนนึงมากดครับ PVP แล้วก็จะเข้าไปนะผม รอ3 2 1นะก็จะเข้าไปได้เลยนะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเซิร์ฟ อะไรวะ ผมจะเรียกว่าเซิร์ฟมินิเกมแล้วกันนะ อ่านไม่ค่อยออกนะ ก็สำหรับเซิร์ฟมินิเกมนี้นะครับผม มีสอนมินิเกมแต่ว่าสนุกมากเลยนะครับผม แต่ Skywar ยังไม่ได้เล่นให้ดูเลย จ้ะ ลองดูก่อนครับ Skywar เปิดนะ โอ้โห ได้ของเพชรนะ โอ้ Skywar อีกเช่นเคยครับผม ยังไม่เปิดเลย รอนานอยู่ ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะผม ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับเซิร์ฟมินิเกม ใครอยากให้ผมเล่นเซิร์ฟนี้นะผม ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง10ไลค์ก็จะมาเล่นคลิปก็จะมาเล่นเซิร์ฟมินิเกมนี้นะผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดี